สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
สวยจริงนะน้องสาวผิวขาวเหมือนกับผลแตงร่มใบ ทำบุญมาแต่ปางใด จึงสวยวิไลบาดหัวใจหนุ่มหนักหนา บ้านอยู่ทางทิศไหน สงสัยแม่จะเป็นเทพธิดา
สวัสดีครับคุณผู้ชมแม่กำลังฟังเพลงกันเพลินเลยใช่แล้วล่ะครับวันนี้จะแปลงร่างเป็นหนุ่มสุพรรณพาท่านผู้ชมไปท้าชนก้นครัวกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีกับสองพิธีกรแก่นเซียวเปรี้ยวกวนน้องกุ๊กไก่และนายนาว
ต่อไปนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ไปตัดออกนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการการถ่ายเปิด ของรายการ ท้าชนก้นครัว ซึ่งตอนนี้แม่งเย็นมากแล้ว นี่คือเป็นคิวเปิด
เขาจะพาเดินเที่ยวกันที่ตลาดเก้าห้องพร้อมท้าประลองแข่งขันเมนูอาหารสุดแปลกประจำถิ่นซึ่งจะพิสดารขนาดไหนติดตามชมได้ในรายการท้าชนก้นครัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการท้าชนก้นครัวค่ะกับกุ๊กไก่นั่นเองนะคะ เช่นเคยค่ะ ทางช่อง Foodplanet แห่งนี้นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะกุ๊กไก่ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ตำบลบางประมาอำเภอบางประมาจังหวัดสุพรรณบุรี เมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์เอ๊ะนั่นมันเพลงของอยุธยาหรือเปล่า พูดผิด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ขอโทษครับ
อุ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยว
นะครับฮะ
ทำไมทำไมนายหน้าคุ้นๆอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย นายเดี๋ยวนะ
นี่มันแม่ที่ไหนเนี่ยฮะ
อีกแล้วครั้งที่แล้วฉันก็เจอแกที่
เออ
แถวนู้น
แถวไหน
แถวไหนอ่ะ
แถวไหนแถวไหน
เราเจอที่ไหนมหาชัยเมืองใหม่
เออ
แล้วนาวมาใหม่เนี่ย
ก็ ไม่รู้มาเที่ยวเล่นแถวนี้ไง
จริงเหรอ
เออ
ไม่ทำไมมาบ่อยๆเนี่ยบอกมาตรงๆเลยเอาจริง
ก็นี่ไงต้องมาบ่อยอยู่แล้ว
ฮะ
ว่าง ว่างไงเลยมาบ่อยไง
เฮ้ยนายไม่มีงานทำเหรอ
แป๊บนึงขอยูเทิร์นรถก่อน
เฮ้ย ไปอยู่ไปอยู่ด้านทำไมเรา
อ้าวเหรอ
อ่ะสวัสดีนาวก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ว่างแต่แค่ไม่มีงานทำแค่นั้นเองก็เลยมา
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะ
เออ
เรามากันที่ตลาดเก้าห้อง นาววันนี้ว่างใช่ไหม
ว่างสนใจไปเป็นห้องที่สิบไหมล่ะ
งั้น ไม่เป็น งั้นวันนี้เนี่ยมาเที่ยวเพื่อนกันหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะที่ตลาดเก้าห้องแห่งนี้เนี่ยมีตลาดเก่า
เออ
ที่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ
ใช่
ว่าเป็นตลาดที่แบบดั้งเดิมมากๆ ยังคงความแบบบ้านไม้ แล้วก็รวมไปถึงนะ ตลาดเก้าห้องแห่งนี้เนี่ยเขามีการผสมผสานระหว่างความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นจีนด้วย
ถูกต้อง
เพราะอยู่ใกล้กับแม่น้ำท่าจีนด้วย
แน่นอนแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
วัฒนธรรมยังคงเหมือนเดิม
ใช่ถูกต้องนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับแน่นอนเราจะต้องมีการแข่งทำอาหารกันอย่างแน่นอนเออ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่รู้มาเองเลย
เหรอ
ขอบอกคุณผู้ชมเลย
ไม่มีใครบอกเหรอ
ไม่มีไม่มี
สาบาน
สาบาน
สาบานขอให้หน้าตึง
ตึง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 ไอ้บ้า
เออเออ
ตลาดเก้าห้องเขามีที่มาที่ไป
เออ
ตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยเขามีแค่ห้องเดียว
เออห้องเดียว
ก็จะเป็นหนึ่งห้อง
หนึ่งห้องนั่นคือหนึ่งห้อง
เออพอมีสองห้องปุ๊บ
ก็เป็นห้องห้อง
พอมีสามห้องปุ๊บ
ก็เป็นห้องห้องห้อง
ขอมือซ้ายหน่อย
เอ้ยไอ้บ้าคนไม่ให้ปลาทองมาห้องห้องห้องเลยอยู่ตรงนี้ล่ะ
บ้าไม่ใช่ปลาทองซะหน่อยมันเป็นแมว
มันเป็นแมวใช่ไหม
หมา
หมาว่ะสรุปคือหมาอ่ะแต่ว่ายังไงนะฮะ
อุ้ยเพอเจอแล้ว
วันนี้เนี่ยเราได้ทัวร์นะฮะตลาดเก้าห้องอย่างแน่นอนแล้วก็วันนี้วัตถุดิบในการทำอาหารนะฮะจะเป็นอะไรต้องรอติดตามแล้วกัน
อืม ใช่แล้วตอนนี้นะคะ
เออ
เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าด้านในของตลาดเก้าห้องเนี่ย มีอะไรให้พวกเราได้ช้อปปิ้งกันบ้าง ตามพวกเรามาเลยดีกว่าค่ะไป
ไปฮะ
เอาไปทางไหนอะ เฮ้ย
หนุ่มสุพรรณฝันหวาน สงสารข้าบ้างนะแม่ยอดหญิง ดวงใจฝันใฝ่รักจริงผวังแอบอิงยอดหญิงแม่แตงร่มบา
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะกุ๊กไก่พาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาด้านในที่ตลาดเก้าห้องแล้วนั่นเองนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็มายืนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ตลาดเก้าห้องนั่นเองค่ะ ด้านหลังนี้เลย เออเดี๋ยวนะคะ เอออันนี้เป็นเป็นมัสคอตของของที่นี่สวัสดีค่ะ และไอเนี่ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ทำงานทำการอ่ะมายืนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อะไรอ่ะ ก็เนี่ยเพิ่งจะมามายืนรอตั้งนานแล้วไอ้บ้า
โอ้ติ ติศอกเลยโอ้โห
มายืนรอตั้งนานแล้วเนี่ยรอที่พิพิธภัณฑ์ตลาดเก้าห้องเนี่ย
ใจเย็นพ่อ
พิพิธภัณฑ์ตลาดเก้าห้องไง
ใจเย็นพ่อ
เออเย็นแล้วพอเย็นนานแล้วลูก
<laughs> พิพิธภัณฑ์ตลาดเก้าห้องด้านในก็จะมีแบบเหมือนที่มาที่ไปนั่นเองนะคะ
ใช่
ของตลาดเก้าห้องแห่งนี้ก็จะมีอุปกรณ์เก่าๆด้วยนะที่เขาเคยใช้นั่นเอง
ใช่คือตั้งแต่แบบสมัยก่อนจนถึงจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีเหมือนกันมีรูปภาพมีของแบบว่าที่เป็นตลาดเก่าจริงๆเป็นของเก่าจริงๆ
ใช่แล้ว เยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปดูร้านค้าด้านในกันดีกว่าค่ะว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยเขามีร้านค้าอะไรกันบ้างแล้วแบบมีอะไรให้กุ๊กไก่ได้ช็อปบ้าง
ใช่
ไปดีกว่า
ถึงเวลาเสียตังค์ครับผมไปเลยครับ
ไปค่ะ
วิ่งเล่นกันพอสนุกสนานแล้วก็ได้เวลาพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับตลาดเก้าห้องที่จะกลายมาเป็นสถานที่ท้าประลองของเราในวันนี้กันครับ ตลาดเก้าห้องเป็นตลาดห้องแถวไม้เก่าแก่สถาปัตยกรรมแบบจีนปนไทยที่มีมานานกว่าหนึ่งร้อยปีก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านู่นแหละครับซึ่งตลาดแห่งนี้ถือเป็นย่านการค้าและการคมนาคมเพราะตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนในเขตเทศบาลตำบลบางปลามาที่ได้พัฒนาจนเป็นศูนย์การค้าขายของหลายๆอย่างทั้งอาหารขนมไทยโบราณเครื่องมือเครื่องใช้ที่ควบคู่กับการอนุรักษ์สภาพบ้านเรือนไว้เป็นอย่างดีอาทิพิพิธภัณฑ์บ้านเก้าห้องของเก่าบ้านมหาจำเริญโรงสีโรงพิมพ์
หนังสือหนังหาอ่านออกสบายข้าเคยอ่านหนังสือนิยายเขาว่าชายตายด้วยความสวยเพลิดพริ้ง
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกหนึ่งร้านค่ะนาว เป็นร้านที่บอกว่าถ้ามาที่บางปะมาแล้วเนี่ยควรที่จะแวะมาที่นี่ ถ้ามาที่ตลาดเก้าห้องแล้ว ไม่ควรพลาดเลย
ถูกต้องนะฮะถ้าพลาดเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะครับผมนะฮะก็เราอยู่กับนี่เลยนะฮะร้าน
ใช่แล้ว
ครับผม
ไส้อั่วบุญชูนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีพี่บุญชูค่ะ
ครับสวัสดี
ับสวัสดีคุณลุงบุญ
สวัสดีค่ะ
น้องกุ๊กไก่กับน้องนาวครับ
ชูครับ
นี
ครับ
ผมสวัสดีครับผม
่พี่บุญชูขาก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าไส้อั่วของร้านพี่บุญชูเนี่ยมันมีแบบความเด็ดยังไงบ้าง
นี่ เออ
เอ่อความเข้มข้นคือของเรานี่จะเข้มข้นไขมันต่ำ low fat ไม่ต้องกลัวอ้วน
อืม อืม
เออ
ทานเข้าไปแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะไขมันต่ำมากแล้วก็เสน่ห์ของมันมีขิงดองโบราณ
ค่ะ อ๋อ
ที่จะเสริมเข้าไปเมื่อทานกับขิงดองโบราณมันจะแมทกันเป็นอะไรที่กลมกลืนมาก
เข้ากัน
สวยจริงนะน้องสาวผิวขาวเหมือนกับผลแตงร่มบาย
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะกุ๊กไก่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะมาที่อีกหนึ่งจุดสำคัญค่ะของที่ตลาดเก้าห้องแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือหอดูโจรค่ะ เราฟังแล้วเนี่ยดูน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะ ที่เวลามีการปล้นกัน เขาจะเรียกพวกโจรเนี่ยเรียกว่าเสือ เสือ สิงกระทิง แรดเฮ้ยไม่ใช่นะ เสือสิงเสือทั่วไปเนี่ยค่ะจะมีเสือดำเสือฟ้าเสืออะไรเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยก็มีพวกโจรนะคะเข้ามาค่ะ มาปล้นสะดมนะคะในตลาดเก้าห้องแห่งนี้ค่ะ จนเป็นที่มาที่ไปนะคะของนายบุญรอดเหลืองพาณิชย์นั่นเองนะคะ ที่คนที่รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว พวกเราเนี่ยจะมาปล่อยให้เจ้าโจรร้ายนะ เจ้าโจรร้ายเข้ามาปล้นสะดม เอ๊ะลิเกทำไมเขาเป็นจีนกัน
แค่ฟังชื่อก็คงสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าหอดูโจรคืออะไรแล้วโจรคือใครทำไมต้องไปดูอ้าวก็ไอ้เจ้าโจรที่ว่าก็คือโจรปล้นใจเฮ้ยไม่ใช่ดิจอโอนอโจรโจรปล้นบ้านต่างหากล่ะครับซึ่งเจ้าโจรสมัยก่อนเนี่ยมักจะออกปล้นทรัพย์สินตามบ้านเรือนอยู่เป็นประจำทำให้ชาวบ้านเขากลุ้มใจเป็นอันมากว่าแล้วคหบดีในสมัยนั้นอย่างนายบุญรอดเหลืองพาณิชย์จึงได้สร้างหอแห่งนี้ขึ้นเพื่อไว้สำหรับส่องปืนซุ่มยิงโจรที่จะมาปล้นซึ่งหอแห่งนี้สามารถมองเห็นทัศนียภาพได้ในระยะไกลไม่ว่าจะทั้งบกหรือทางน้ำซึ่งเมื่อสร้างหอแห่งนี้เสร็จทำให้โจรร้ายทั้งหลายไม่กล้าเข้ามาปล้นตลาดแห่งนี้อีกเลยแม่ไอเดียเนี่ยเฉียบจริงๆส่วนใครจะเอาไอเดียไปทำหอดูใจใครก็ลองไปประยุกต์ใช้กันตามสะดวกนะจ๊ะ
ออกสบายข้าเคยอ่านหนังสือนิยายเขาว่าชายตายด้วยความสวยเพลิดพริ้ง หนุ่มสุพรรณฝันว่า
ลงมา
นี่เป็นเสือ
เสือ
เสือใบ อืม
เสือใบอะไร
เป็นเสือใบ
ลงมา
เดี๋ยวลงลงไม่ไหวอะกลัว
สูงปะ
สูง
จริงเหรอ
เออ
ผมมองเห็นหมดเลยปะ
มองเห็นหมดเลย
เออดีจังเลยอ่ะ
นี่ไงเห็นรอบเลยเห็นเป็นสามร้อยหกสิบองศาเลย
จริงเหรอ
ใช่
และเห็นนางฟ้าปะ
นางฟ้าแถวนี้ไม่มีนะ
มี
เมื่อกี้อย่างที่บอกไงมีแต่เสือสิงห์กระทิงแล้วก็แรดอยู่นู่น
ไม่มีแรด
เหรอ
ไม่มี
เออเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
เอาลงมาลงมาลง
เออเออเดี๋ยวลงไปนะ
สวยจริงนะน้องสาวผิวขาวเหมือนกับคน
หอดูโจรด้วยแล้วก็นี่บรรยากาศนะคะเรียกได้ว่าธรรมชาติมากๆแต่ไม่รู้ว่า <laughs> นาวที่อยู่หอดูโจรด้านบนเนี่ยลงมาได้ยังสงสัยยังลงไม่ได้คุณผู้ชมไปไว้เถอะเรามาชิลๆนะคะมาซึมซับกับบรรยากาศดีๆแบบนี้
โอ้โห โอ้ไม่รอเลย
เสียงมาแล้วอ่ะเฮ้ย
ไม่รอเลย
มันเป็นหอดูโจรดังนั้นเนี่ยนาวต้องอยู่นะเพราะว่านาวเป็นโจร
ดูโจรโจรต้องอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอโอเคสวัสดีหอดูโจ
เออ เออ
ร เอ้ยมีนี่เห็นไหมถ้าเกิดเวลาที่ใครมาเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดนอกจากหอดูโจรในตลาดเก้าห้องก็คือตรงนี้แหละ
นี่ไงคือตรงนี้เลย ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยถือว่าบรรยากาศดีมาก
ชิลมากคือถ้าเกิดใครมาเนี่ยแนะนำเลยมาถ่ายรูปนะแล้วคุณจะได้เห็นโรงเรียนเก่า
ใช่ อืม อืม
สวยมากอะจริงๆ
ใช่ใช่แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสขึ้นไปดูหอดูโจรก่อน
ใช่
แล้วก็มาตรงนี้คือคุณจะได้เห็นบรรยากาศจากมุมสูงทางด้านบนก่อนนะฮะ
เห็น เขาเรียกว่ามุมแบบ bird eye view
Bird Eye View
ใช่แล้วนี่จะเห็นมุมกว้างเห็นหมดเลยนั่นเองนะคะ
เออ ใช่นะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้เนี่ยก็มองเข้าไปก็จะเห็นหอดูโจรด้วย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมาซึมซับบรรยากาศไม่ได้นะนาวเพราะว่าเรายังคงมีหน้าที่อยู่กับการที่เราจะต้องไปตามหาวัตถุดิบและสำคัญด้วยนะอยากจะบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกุ๊กไก่เนี่ยมีคนบอกมาแล้วว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้คืออะไร
เออ นี่ไง มีคนบอกมาแล้วใช่ไหม
บอกฉันคนเดียว
<laughs> อย่าคิดว่ารู้คนเดียว
โอ๊ย
อย่าคิดว่ารู้คนเดียว
ดาวรู้เหรอ เห็นแต่วิ่งเล่นอยู่บนหอดูโจรแบบนี้ไม่รู้จริงหรอก
อ้าวโถ รู้อยู่แล้วเป็น วัตถุดิบของเราเนี่ยอยู่ในน้ำ
อุ้ยตายแล้วอ่ะ
อาจจะเป็นตัวเหี้ยมก็ได้
ฮะ
นะ
เป็นไรนะ
ตัวเหี้ยม
อ๋อที่มันแบบดูโหดๆหน่อยอ๋อ
โหดโหดไงโหดโหดไงเป็นจระเข้ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อย
อ่าจระเข้ตัวน้อย
อ่ะเอาไว้ยังไงวัตถุดิบจะเป็นอะไรผู้แข่งขันจะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันดีกว่านะคะในรายการท้าชนก้นครัวค่ะตอนนี้
<laughs>
ขออนุญาตแบบ ฮ่า เหินฟ้าโอ๊ย